ธรรมะสวัสดีทุกท่านแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับวันนี้คลิปนี้เนี่ยจะ แบ่งปันนะครับ เกี่ยวกับการเทคนิคการห่มจีวรแบบคลุมนะครับผมนะฮะ การห่มจีวรแบบคลุมนะครับ การห่มจีวรแบบคลุมเนี่ยก็คือพระภิกษุทุกๆรูปนะฮะเวลาที่จะต้องออกนอกบริเวณวัดนะครับ ต้องมีต้องห่มคลุม ออกอย่างเช่น อย่างเช่นเลยก็คือไปบิณฑบาตตอนเช้า หรือว่ามีญาติโยม นิมนต์ไปฉันเช้าฉันเพลก็ต้องห่มคลุมไปนะครับ หรือว่าจะไปไหนไปทำธุระจะไปไหนก็ตาม หรือว่าจะไปโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ ก็ต้อง ห่มคลุมทุกครั้งที่ออกนอกบริเวณวัดนะครับผม เทคนิคการห่มคลุมเนี่ยง่ายๆ ไม่ยากนะครับ จะแนะนำสำหรับพระใหม่แล้วกันนะครับ อันดับแรกก็เอาจีวรมา อ่าจีวรอันนี้ ทีนี้เราก็ต้องหาด้านบนของจีวร นี่ ด้านบนของจีวรจะเป็นแบบนี้ จะมีลูกเต๋าเราจะเก็บไว้ข้างในนะ เนี่ยลูกเต๋าคืออยู่ด้านเป็นอันบนของจีวรนะครับ แบบนี้เห็นไหม ลูกเต๋าเนี่ยจะอยู่ข้างหลังคอเรา อย่างนี้เห็นลูกเต๋าไหมลูกเต๋า อ่าอยู่ข้างหลังคอปึ๊บแปะไปข้างหลังคอ แล้วเราก็ลูดหามุม จะเป็นอย่างนี้ นี่ มุมเอามาประจบกันอย่างนี้ เห็นไหมฮะประจบกันแบบนี้ ปึ๊บ ประจบกันปุ๊บทีนี้อ่ะ เราก็สะบัดสะบัดสะบัดให้เท่ากันพอเป็นสังเขปแล้วกันนะ ไม่ต้องเป๊ะมาก คราวนี้ก็ ม้วนนะครับ ม้วนเข้าหาตัว อ่ะจับม้วนเข้าหาตัว ม้วน เข้าหาตัว พอประมาณสัก คืบยาวๆสักคืบหนึ่ง สักคืบหนึ่ง อ่ะประมาณนี้ นี่ คราวนี้พอเราม้วนปุ๊บใช้มือซ้ายกำจับไว้ ดึงจีวรให้คุมไหล่ทั้งสองข้าง ยกมือซ้ายขึ้น ยกมือซ้ายขึ้นอย่างนี้ มือขวาที่อยู่ด้านในก็จับไอ้ตรงที่เราม้วนม้วนเนี่ยช่วงช่วงช่วงอกช่วงหัวใจเนี่ยก็ม้วนต่อ ม้วนต่อ ชูมือซ้ายให้ให้สุดมือแล้วก็ม้วนมือขวาม้วนต่อ ม้วน อ่ะพอรู้สึกว่ามันเริ่มตึงปุ๊บพอแล้วคราวนี้ก็ เห็นไอ้ที่เราม้วนเราม้วนอยู่นี่ อ่ะใช้ข้างข้างนี้ก็ได้ข้างนี้ก็ได้นิดนึง เพื่อที่จะเอามือขวาออกจากจีวร ออกด้านล่างนะครับ นี่ออกช่องนี้ อ่ะไอ้ที่เราหนีบไว้เป็นอย่างนี้ ปุ๊บทีนี้เราก็ต้องจับ ด้านนี้ อ่ะ ปุ๊บ จับ อีกซีกหนึ่ง เพื่อคุมไหล่ซ้าย อ่ะไอ้มือซ้ายนี่ปล่อยได้แล้วนะ ปล่อยได้เลยครับไม่หลุด นี่คุมไหล่ซ้ายตบตบไปอย่างนี้พอคุมปุ๊บคราวนี้สำคัญ จับไอ้ตรงที่เราม้วนเนี่ย ค่อยๆพาดไปพาด พาดไปไหล่ซ้ายไหล่ซ้าย ไหล่ซ้ายโอเค ลักษณะมือแขนไหล่ซ้ายก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ นี่จีวร เราตบไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ตบไหล่ซ้ายไปอย่างนี้ นี่ เรียบร้อย ผมคุมเสร็จแต่ถ้าหลวมหลวมปุ๊บก็หมุนเหมือนเดิม รู้สึกเอ้ยมันหลวมหลวม ก็หมุนได้นี่ ดึงดึงหน่อย หมุนเพื่อให้แน่นขึ้นนี่ ผมคุมเสร็จแล้วเรียบร้อยทีนี้เวลาพระภิกษุจะออกนอกบริเวณวัดเนี่ย ก็แนะนำให้พกย่ามไปด้วย ย่าม ย่ามเนี่ย จะให้แนะนำให้ไว้มือซ้ายแขนซ้ายนะครับ ก็คล้องไป นี่ อย่างนี้เห็นไหมฮะ มือขวาก็อยู่อย่างนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยการห่มคลุม ห่มจีวรแบบคลุมง่ายๆเทคนิคง่ายๆนะครับแนะนำสำหรับพระใหม่ที่ยังห่มไม่เก่งนะครับก็ลองฝึกดูนะครับง่ายๆนะครับผมนะฮะได้บุญทุกท่านและกันนะครับสาธุสาธุสาธุ